สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 26 นะคะ วันหวยออกเนาะ เล่นทั้งวันของวันที่ 26 นะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิ่งรูดของวันจันทร์นะคะ แอนให้ 2 3 4 นะคะ 2 3 4 2 3 2 4 2 5 นะคะ 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5 นะคะ ดาววีแอนให้ 5 3 เบิ้ล ดักเบิ้ลไว้หน่อยนะคะ ไม่รู้เบิ้ลจะเริ่มมาหรือยังเนาะ พวกนี้ก็เป็นเลขชุดนะคะ เลขชุดก็จะมี 1 3 1 7 1 5 3 5 9 3 6 3 9 5 6 5 9 1 6 1 9 7 6 7 นะคะ 3 7 1 2 5 2 2 3 2 4 นะคะ 4 5 7 2 แล้วก็ 3 4 ค่ะ โอ้ สวยอยู่เด้ ตัวเลขวิ่งนะคะแอดเอ้ยตัวชุดเลขชุดนะคะแอดจะเอามาจากอันนี้ค่ะ เอามาจากตารางนะคะแอดไม่ได้ให้ 11 นะคะ เหมือนพรุ่งนี้หวยจะมาเบิ้ลเลยนะคะ นี่ 1115 เนาะ นั่นแล้วมี 15ไหมนั่น โอ้เขียนไปแล้วเนาะโอ้ยไล่ตาเนาะ โอ้ แอด โอ้เสียดายค่ะทุกคน 609 โอ้เป็นอะไรที่ พูดไม่ออกเลยค่ะ175นะคะ 9 175นะคะ 3962นะคะ ในตาราง 1 175 3962 137 135 117 115นะคะ 937 935 917 915 ก็กำหัวเป็น 6 เอานะคะกำหัวเป็น 6 เอา เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ในตารางลองเอาไปวินดูนะคะ อันนี้ ถ้าตัดเล่นก็จะเป็น 15 17 35 37 นะคะ 11 119 161 นะคะ 139363 นะคะ ตัวข้ามฟากจะเป็น 159565 นะคะ 17 9767 นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่า 11 แอดไม่ได้เอาขึ้นให้เป็น ตัววิ่งลูดในตารางนะคะ เพราะว่า เลขเบิ้ลเนาะ มันก็เบิ้ลได้หลายหวยนะคะ วันนี้เม็ดเดียวหวยฮานอยก็ไม่ว่าโอ้วันนี้ฮานอยไหม โอ้ยแอด ฮานอยศูนย์ฮานอยก็คงจะลงให้พรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้าแอดตาปูดตาบวมอยู่นี่ ม้าแอดตายแล้ว โอ้หมามันเป็นโรคอะไรคะมันแบบ เหมือนมันเพิ่งป่วยเลยหรือมันไปกินยากินอะไรมาแอดก็ไม่รู้นะคะกินยาตามใบหญ้าเห็นมันชอบกินใบหญ้ากันนะคะ โอ้น่าสงสาร ตอนมันตายเลือดออกจมูกออกปากนะคะโอ้ยเพิ่งจะป่วยเมื่อวาน วันนี้ก็พากันดูมันเฮ้ยวันก่อนมั้งเมื่อวานนี้เริ่มอาการซึมไม่กินข้าวนะคะ หมาเป็นหมาตัวที่มันไอ้นี่ละค่ะ หมาตัวที่มันหลงมาอยู่เนาะ หลงมาจากไหนไม่รู้นะคะโอ้ยเพิ่งจะมาเลี้ยงได้เพิ่งจะมาอยู่ได้ด้วยไหมนี่แล้วตายก็ตายอยู่ใต้ท้องรถนะคะ2332นะคะ โอ้แอร์ก็สบได้อัดคลิปแล้วแอร์นั่งไห้อยู่ <laughs> มันก็ดื้อดื้อนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้หวยฮานอยเจาะเข้าแค่3ตัวตารางโอ้ตารางแตกดีเฮ้ย ตารางไม่แตกแค่นอยปกติเท่านั้นนะคะ634 634มาแล้วแอดก็มัวแต่ห่วงเลขทูบนะคะลืม634 934โอ้ยเสียดายแอดเสียดายเลขทูบมากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรนะ609เนาะ609 7เอ้ย938โอ้ยเฮ็ดบาปข่อยค่ะ ข่อยใส่738กับ609บักคัก อู้7ไม่738หน่อยละมึงเอ้ยวะ609มาข้างหลังเนี่ยเนาะโอ้ดวงเราไม่ถึงมั้งคะทุกคน โอ้ยวันนี้แอดก็ นั่ง จิ้มตั้งแต่ นู่นละค่ะ แต่ไปเขวตัวอื่นค่ะวันนี้ไม่หมาน สำหรับหวยหุ้นนะคะเอาไปพิจารณากันดูนะคะเลขชุดหวยหุ้นปังนะคะเลขชุดหวยหุ้นปังอยู่นะคะเอาไปเล่นลองเล่นดูนะคะแต่ว่ามันหลายตัวนะคะ ไม่ถูกกระทบเยอะโอ้หลายตัวค่ะกว่าจะได้เงินเขา ดินบาทหนึ่งเหลือ10 บาทวันนี้โอ้ย กว่าจะเด้งเนาะทุกคนเนาะ690ไม่รู้จะแตกหวยไหนแล้วแอดพอแล้วค่ะวันนี้เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครจะไปก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะแอดมาอัดคลิปให้ก่อนนะคะเจอกันนู่นแหละ พรุ่งนี้เช้าเนาะพรุ่งนี้เช้า เบอร์แล้วค่ะ <laughs> ไปลุ้นทิปกับทุกคนก่อน เอาไปหมานเอาไปเฮงกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อหาดูเอาค่ะ สวัสดีค่ะ